เชย เชยมาก นี่มันยุคไหนแล้วเธอ
นี่มันวีดีโอPresentation งานแต่งของเราเลยนะเธอ ไม่ชอบเหรอ
อืม มีแบบอื่นไหม
แบบไหนอ่ะ
แบบไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แบบเนี้ย
อืม เออ มีป่ะ เดี๋ยวพาไปทำ นี่นะครับผมเป็นกล่องสุ่มคำถามนะครับ ก็สำหรับกล่องสุ่มวันนี้นะครับ จะทำคนเดียวก็คงจะไม่ได้นะครับ จะต้องขอเชิญแขกรับเชิญพิเศษนะครับสำหรับวันนี้มาเลยครับผม นี่นะครับผมก็คือคุณชมพู่นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าสาวในงานนี้นั่นเองนะครับ ผมก็เดี๋ยวให้คุณชมพู่นะครับ ได้แนะนำตัวกันสักนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ ชื่อจริงนางสาวนารินีวุฒิเสลาค่ะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ เกิดวันที่ 29 พฤศจิกายน 2537 ค่ะ เป็นลูกของพ่อจิตติเดชารักษ์วุฒิเสลา คุณแม่ทัศนีวุฒิเสลาค่ะ ชมเป็นลูกคนที่ 3 ค่ะ เรียนจบประถมศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา มัธยมศึกษาที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร มหาวิทยาลัยจบคณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
โอเคครับผมก็จะขอแนะนำตัวเช่นเดียวกันนะครับผมชื่อเล่นชื่อ JT นะครับชื่อจริงนายปณวัฒน์โรจน์จรัสวุฒินะครับเกิดวันที่1สิงหา2538นะครับคุณพ่อธนิศักดิ์โรจน์จรัสวุฒินะครับคุณแม่ ธัญรัตน์โรจน์จรัสวุฒินะครับมีพี่ชาย1คนน้องชาย1คนผมเป็นคนกลางนะครับประถมนะครับก็จบที่โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทานะครับมัธยมอัสสัมชัญอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยนะครับก็เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนครับผมโอเคครับทุกคนก็แนะนำตัวกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่การจับคำถามสุ่มอันแรกกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวจะให้คุณชมพู่นะครับเป็นคนล้วงขึ้นมานะครับผม มาแล้วนะครับคำถามแรกนะครับผม คืออะไรเอ่ย
คำถามแรกนะคะ รู้จักกันได้ยังไงคะ
โหคำถามนี้ครับจริงๆเนี่ยเรารู้จักกันตั้งแต่ประถมแล้วเพราะว่าเราอยู่ในอำเภอเดียวกันนะครับแต่ก็รู้จักว่าคนนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่ชื่อชมพู่นะครับเราก็เป็น
คนนี้เป็นรุ่นน้องชื่อ JT
ใช่ใช่ครับแล้วก็รู้จักกันอยู่แค่นี้นะครับจนวนผ่านมาหลายสิบปีจนผม
ใช่ เรียนจบ
กำลังจะจบใกล้จบมหาลัยนะครับใกล้จบมหาวิทยาลัยก็ได้เจอกันนะครับเพราะว่าชมพู่เนี่ย
ใช่ อ๋อเออ ค่ะ
ยังไงนะ
<chuckles> ตอนนั้นหนูก็จบแล้วใช่ไหมคะก็กลับมาบ้านกลับมาตอนช่วงสงกรานต์เนาะเออแล้วก็พาญาติมาซื้อแอร์ที่ร้าน JT ค่ะก็ได้เจอเขาแต่ว่าตอนนั้นก็ซื้อของอยู่เขาก็มาขายให้เราใช่
ตอนที่เห็นทีแรกนะครับผมก็เอ๊ะใครทำไมน่ารักเลยผมก็เลยรีบวิ่งวนมาขายของนะครับก็คือเจอกันในช่วงวันหยุดนะครับก็คือช่วงสงกรานต์นะครับช่วงวันหยุดสงกรานต์เขาก็พาญาติมาซื้อของแล้วเราก็เห็นเฮ้ยสนใจแล้วกลายเป็นว่าน้องชายผมนะครับรู้จัก
สงกรานต์ โจโจ้ค่ะ
สนิทนะฮะก็เลยเพิ่งมารู้ว่าอ๋อคนนี้นี่เป็นชมพู่รุ่นพี่ที่อยู่ประถมก็เลยเพิ่งแบบนึกออกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามแรกนะครับ
ใช่ คำถามที่สองนะคะเป็นแฟนกันได้ยังไงคะ
คำถาม เป็นแฟนกันได้ยังไง ก็ตั้งแต่ รู้จักมาตอนที่มาซื้อแอร์นะครับแล้วแต่ต่างคนก็อยู่กรุงเทพผมก็ทำงานที่กรุงเทพชมพู่ก็ทำงานที่กรุงเทพนะแต่ว่าช่วงวันหยุดนั้นก็คือต่างคนต่างกลับมาเจอกันที่บ้านนะครับ
ใช่
ผมก็ได้ contact จากน้องชายมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG นะครับได้มาหมดแล้วนะครับผมก็ค่อยๆสะกิดใน story IG บ้างนะครับพยายามอัพเกี่ยวกับเราแล้วก็ดูว่าเขาเข้ามาดู story เราหรือเปล่าคือวันไหนที่เขาเข้ามาดูแสดงว่า story นั้นนะ complete แล้วนะครับ
จริงๆแล้วเราก็เหมือนกันค่ะเราก็แอบอัพ story อะไรที่มันเกี่ยวกับเขาบ้างใช่เหมือนเวลาที่เรากลับบ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็อัพ story แบบ กินอาหารเจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบเรานั่งเครื่องกลับกรุงเทพอะค่ะก็จะแบบอัพ story ว่าแบบอยากให้เขามารับอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็คือเหมือนแบบ เหมือนอัพเฉยๆแต่แบบเออไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าปกติเหมือนตอนอยู่กรุงเทพก็คือแบบลุยเดี่ยวอยู่แล้วไหวอยู่แล้วแต่ก็แบบแอบแอบคิดลึกๆว่าเขาจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มาเนาะเพราะว่า
<laughs> ใช่ก็ครั้งแรกก็ไม่ได้ไป
ใช่เพราะว่าหนูอะบอกเขาเองว่าเออไม่ต้องมาแต่ก็เหมือนแบบเขาก็เอา story นะ ว่าแบบว่าเออเสียดายที่แบบเออถ้าบอกว่าให้ไปรับก็คือจะไปใช่ค่ะก็แบบนี่แหละก็คุยกัน
ใน IG
ใน ใช่ไปเรื่อยๆใช่
ใช่ครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันไป
คำถามที่สามนะคะใครจีบใครก่อนค่ะ
ใครจีบใครก่อนต้องบอกว่าก็ต้องเป็นผมนี่แหละครับที่เริ่มจีบก่อนตั้งแต่เห็น ครั้งแรกที่มาซื้อแอร์เลยนะครับผมก็เริ่มขอ contact จากน้องชายทักเข้าไปแบบเล่นน้ำที่ไหนมาเล่นที่หน้าบ้านเราไหม ก็เป็นการเริ่มต้นแบบว่าหยอดเล็กๆน้อยๆนะครับจนมาอยู่กรุงเทพนะครับก็ได้คุยกันเยอะมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น
ได้เจอกันบ่อยขึ้นใช่
เจอบ่อยขึ้นคุยกันมากขึ้นนะครับก็แวะมาหาบ่อยขึ้นก็แบบค่อยๆหยอดไปทีละนิดก็คือก็เป็นผมที่เริ่มจีบก่อน ถึงช่วงรับปริญญานะครับผมก็พยายามอัพ story นะครับให้เขาแบบว่ามาวันรับปริญญาเราให้ได้เหมือนกับแบบเขาก็อัพ story เหมือนกันว่าใส่หมวกรับปริญญาผมก็อัพเหมือนกันว่าที่มอเราก็มีหมวกเหมือนกันนะมาใส่กับอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาใส่ที่มอเราก็ได้นะอะไรเงี้ย
อืม ใช่คือเหมือนแบบเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามจะไม่มีหมวกตอนรับปริญญาค่ะเราก็แบบว่าเอออยากให้ตอนอยากให้มหาลัยเรามีหมวกบ้างจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยอัพ
ผมก็เลยอัพแบบพยายามให้เขารู้ว่าเราอัพถึงเขานะครับ
ใช่ เออใช่ใช่
<laughs> ประมาณนี้แล้วกันหลังจากที่ ผมอัพเพื่อที่จะแบบว่าดึงให้เขามาวันรับปริญญาให้ได้ครับแล้วพอวันรับปริญญาจริงเขาก็มาจริงๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโดนแล้วโดนผมตกแล้วคนนี้โดนแน่ๆนะครับ
จริงๆแล้วตอนนั้นก็ยังแบบยังไม่ได้รู้สึกชอบเขานะคะแต่ว่าก็เออรู้สึกดีกับ JT เออก็รู้สึกดีก็คุยกันเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่ะ
คำถามที่4นะครับทำไมต้องเป็นคนนี้นะครับ
ค่ะก็หนูตอบก่อนแล้วกันเนาะทำไมต้องเป็นคนนี้ก็เพราะว่าตอนนั้นที่ไปทำงานกรุงเทพเนาะเจก็ทำงานอยู่กรุงเทพเหมือนกันแล้วคือแบบเราอะไปทำกรุงเทพก็คือแบบลุยเดี่ยวตลอดไปไหนไปคนเดียวใช่แต่พอมีเจเข้ามาคุยด้วยเจก็เริ่มมารับมาส่งค่ะก็คือตอนนั้นอะเจทำงานที่ลาดกระบังเนาะส่วนหนูทำงานอยู่อโศก แล้วคือจากลาดกระบังมาอโศกก็ประมาณกี่โลนะเฮีย
ประมาณ50กิโล
50 กิโลแล้วคือเขาอ่ะก็ต้องแบบขับมอไซค์มาทุกวันน่ะแล้วก็ คือขับในกรุงเทพอ่ะมันจะไม่ง่ายเหมือนตอนนี้ไงเราก็รู้สึกแบบเออคนเนี้ยคือแบบทุ่มเทเนาะเอาใจใส่เนาะแล้วหลังจากนั้นก็มีแบบทำอาหารให้ด้วยทำกับข้าวให้ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเออเจก็จะแบบเอามาให้แล้วก็มารับเราเพื่อที่จะไปส่งเราไปทำงานก็คือแบบรู้สึกว่าเออคนนี้น่ารักมากๆก็เลย โดนตกเข้าตอนนี้แหละค่ะ
ไปกลับลาดกระบังก็วันละ100โลนะครับไป50กลับ50เงี้ยไปช่วงเย็นกลับช่วงดึกไปเช้ากลับเย็นอะไรเงี้ยมันค่อนข้างสลับไปสลับมาแล้วก็ทำอาหารเช้าบ้างอะไรเงี้ยครับให้แล้วก็ไปรับไปส่งใส่หมวกกันน็อกให้อะไรเงี้ยครับก็
ว่า อืม อืม
เอาใจใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆทำให้เขาประทับใจนะครับสำหรับคำถามที่บอกว่าทำไมต้องเป็นคนนี้นะครับก็หลังจากที่คุยกันมาสักพักหนึ่งนะครับก็เห็นความขยันของชมนะครับในการทำงานไม่ว่าทำงานจันทร์จนถึงบางทีวันอาทิตย์ก็ยังไปนะครับเพราะว่าทำ OT บ้างนะครับแล้วทำงานไม่ได้เลิกเวลาปกตินะครับเวลา OT ก็บางทีเลิก 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังมีนะครับผมก็เห็นว่าโอ้คนนี้แบบขยันนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าใช่แล้วแหละนะครับใช่เลยนะครับไม่ขี้เกียจขยันทำงานโอ้โหแบบเห็นแล้วรู้สึกชอบผมก็เลยว่าคนนี้แหละใช่จะต้องเป็นคู่ชีวิตผมให้ได้เลยมาถึงคำถามสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นคนจับขึ้นมาแล้วก็จะอ่านให้ทุกคนฟังนะครับ สำหรับคำถามสุดท้ายนี้ มีอะไรอยากจะบอกไหม
ก็อยากบอกเจว่า <laughs> ขอบคุณนะที่ดูแลกันมาแบบดีในทุกๆวัน ตั้งแต่เด็กจนแบบจนโต ก็ได้รับการดูแลจากพ่อแม่มาดีตลอด แต่พอแบบมาเจอเขาอะค่ะ ก็คือแบบ เขาดูแลหนูดุจเหมือนแบบที่พ่อแม่ดูแลเลย ก็คือทำอาหารให้คอยไปรับไปส่ง take care อะไรเล็กๆน้อยๆให้เราตลอด ตั้งแต่เหมือนแบบวันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เจไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ก็น่ารักกับหนูตลอด ก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณนะเฮียที่รักฉันในทุกๆวัน <laughs> ขอบคุณที่เลือกเรามาเป็นคู่ชีวิตข้างๆเธอในวันนี้ เราสัญญาว่าจะเป็นแบบผู้หญิงที่ดีแล้วก็พยายามเก่งขึ้นในทุกๆวัน ให้เธอภูมิใจ ก็ดีใจมากๆที่เป็นเจ แล้วก็อยากบอกเจว่ารัก รักที่สุด หนูรู้ว่าเจรู้ว่าหนูรักเจมาก เพราะว่าในทุกๆวันหนูจะแบบเป็นคนคลั่งรักมากๆ ที่แบบ คอยแบบยิ้มให้เขาส่งรักให้เขาหรือว่าอะไรหนูจะแสดงออกตลอดเจรู้ แต่ก็อยากบอกเจเหมือนเดิมในทุกๆวันว่ารักมาก ขอบคุณนะ
ก็สำหรับผมนะครับก็ตั้งแต่ รู้จักแล้วก็คบกันมานะครับชีวิตก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอมาอยู่บ้านเนี่ยชมก็ทำงานทุกวันนะครับทำงานทุกวันตั้งแต่8โมงจนบางที6โมงเย็นทุ่มหนึ่งนะครับก็อยากจะบอกว่าให้เขารักษาสุขภาพบ้างนะครับออกกำลังกายบ้างจะได้แบบอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับก็สำหรับเรื่องอื่นๆนะครับกิจกรรมหรือว่าอะไรต่างๆในชีวิตเนี่ยเราก็ค่อนข้างแบบดีอยู่แล้วแต่ก็อยากให้เขามีสุขภาพที่ดีนะครับจะได้อยู่กันไปนานๆ ก็อยากบอกว่ารักผู้หญิงคนนี้มากๆนะครับรักแล้วก็รักมากขึ้นเรื่อยๆรักมากขึ้นทุกวัน ครับผม
สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากขอบคุณแขกทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานวันนี้ แต่ว่า ไปเจอตัวจริงพวกเราทั้งสองคนกันเลยดีกว่าค่ะ หันหลังกันไปเลยค่ะ
หันหลังกลับไปเลยครับ
หรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใดใครเล่าลายใครจะเลยลวงรู้